สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ที่โรงแรม เอส ซี พาร์ค นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมการเตรียมยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ว่าพรรคฝ่ายค้านได้ประชุมปรึกษาหารือกันแล้ว พรรคมีมติชัดเมื่อเปิดสมัยประชุมวันที่หนึ่งพฤศจิกายนจะเริ่มยื่นญัตติทันที ญัตตินี้เป็นเรื่องการสอบถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาให้กับคณะรัฐมนตรีเมื่อถามว่าหลังการประชุมเอเปกจะมีแนวโน้มยุบสภาหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าขอขยับตัวเลขขึ้นมาร้อยละเก้าสิบ โดยเหตุผลการยุบสภามีสองข้อคือ หนึ่ง ผู้มีอำนาจเห็นว่าตนเองได้เปรียบทางการเมืองที่จะใช้ในการเลือกตั้งเพื่อสืบทอดอำนาจต่อ สอง เป็นเรื่องประเด็นเงื่อนไขทิศทางการเมือง นั่นคือความเห็นและความต้องการของประชาชนเมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ที่อาจยุบสภาและรักษาการยาวจนถึงช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าเงื่อนไขนั้นจะเกิดขึ้นต่อเมื่อไม่มีกฎหมายเลือกตั้ง เรากังวลเรื่องที่ไม่มีกฎหมายเลือกตั้ง ขณะนี้อยู่ในชั้นศาลรัฐธรรมนูญ ฉะนั้นประมาณอีกหนึ่งเดือนน่าจะทราบผลกรณีถ้าศาลวินิจฉัยว่าเรื่องนี้เป็นสาระสำคัญและขัดกับรัฐธรรมนูญ กฎหมายจะตกทั้งฉบับต้องไปเข้าสู่กระบวนการใหม่ เงื่อนไขนี้จะเกิดขึ้นในกรณียุบสภาแล้วไม่มีกฎหมายเลือกตั้ง ตนเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ไม่น่าจะทำเพราะเป็นการกระตุ้นหรือเติมเชื้อเพลิงให้ผู้ที่ไม่เห็นด้วยมีพลังมากขึ้นแล้วจะเกิดความวุ่นวายนายประเสริฐจันทรรวงทอง สสนครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวเสริมว่าเรื่องการยุบสภาเราไม่กังวล เพราะเราตั้งสมมติฐานว่าการยุบสภาเกิดขึ้นได้ตลอด ทางพรรคเตรียมความพร้อมตลอด ทั้งคน นโยบาย หรือหากลากยาวไปถึงเดือนมีนาคม อาจเป็นผลดีกับเพื่อไทยด้วยซ้ำจับตาเปิดประชุมสภาเทอมสุดท้ายก่อนรูดม่านในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรรคฝ่ายค้านจองกฐินประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีผู้รอดคดีนายก แปด ปี ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แกนนำฝ่ายค้านทุกพรรคเห็นชอบด้วย เพราะมองว่าเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะแสดงผลงานฝ่ายตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของกลุ่มสามป.พร้อมองคาพยพที่ถูกตั้งแท่นให้เป็นคู่แข่งการเมืองในสมรภูมิเลือกตั้งที่ใกล้จะมาถึงทว่าห้วงเวลาเปิดประชุมสภาเดือนพฤศจิกายนตามไทม์ไลน์ของสามป.ที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเคยหลุดปากไว้ถึงจังหวะยุบสภาหลังประชุมเอเปกอาจทำให้ฝ่ายค้านฝันสลายเพราะเงื่อนไขเวลาไม่ทันเปิดเวทีการแสดงสุดท้าย ต่อเรื่องนี้สุทินคลังแสงรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยประธานวิปฝ่ายค้านยังไม่สิ้นหวังโดยมองว่าแม้ว่าจะจวนเจียนกับไทม์ไลน์ยุบสภาที่พี่ใหญ่เคยบอกแต่เมื่อมองสีหน้าและแววตาพลเอกประยุทธ์แล้วมั่นใจว่าอยู่ยาวแน่และอาจลากยาวไปจนครบเทอมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสถานการณ์ทางการเมืองที่องคาพยพสามปอไม่ได้ไปต่อประธานวิปฝ่ายค้านประเมินว่าการยุบสภาไม่เกิดขึ้นเร็ว หนึ่ง ประยุทธ์หวงอำนาจ สอง ประยุทธ์ไม่ได้เปรียบทางการเมือง ส่วนสถานการณ์นอกสภาการประชุมนับหนึ่งประเทศไทยหยุดอำนาจสามปอของคณะล้อมรวมประชาชนรวมถึงกลุ่มต่างๆอาจทำให้รัฐบาลเดินลำบากแต่เมื่อเทียบกับมือที่กุมอำนาจไว้เชื่อว่าจะหาทางไปเพื่อเป้าหมายอยู่ยาวที่สำคัญหลายฝ่ายเห็นตรงกันว่าแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยให้นับวาระแปดปีการดำรงตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์ในวันที่หกเมษายนหกสิบดังนั้นหากอนาคตได้กลับสู่ตำแหน่งนายกอีกครั้งจะเหลือเวลาไม่เกินครึ่งเทอมต้องวัดใจว่าประยุทธ์จะยอมหยุดหรือไม่ดังนั้นการอภิปรายทั่วไปในสภาจึงเป็นเวทีใหญ่สุดท้ายที่ฝ่ายค้านจะใช้แก้เกมประยุทธ์อยู่ยาวคู่ขนานกับการเดินหมากการเมืองเพื่อเอาชนะในพื้นที่เลือกตั้งล่าสุดประเด็นที่ฝ่ายค้านเตรียมทำญัตติเพื่อซักถามปัญหาและข้อเท็จจริงรวมถึงเสนอแนะการแก้ปัญหานั้นถูกเกริ่นออกมาแล้วจากพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งประเด็นปัญหาที่ต่อยอดจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมสืบเนื่องจากการบริหารราชการของรัฐบาลที่ล้มเหลวและพร้อมตอกย้ำถึงปัญหาโครงสร้างโครงการพื้นฐานต่างๆขนาดใหญ่ของรัฐบาลที่พบประเด็นเอื้อประโยชน์ให้กับบางพรรคการเมืองและเชื่อว่าจะหวังผลสูงสุดในการเลือกตั้งครั้งหน้า ดังนั้นเป้าหมายสูงสุดจึงถูกวางโจทย์และล็อกเป้าไปที่สามปอและภูมิใจไทยในเวทีการแสดงส่งท้ายของฝ่ายค้าน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ดเพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวันทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างหรือชมวิดีโอต่อกดลิงก์ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ